ความก้าวหน้าการดำเนินงานตามความเห็นและข้อสั่งการที่สำคัญ สวพส ได้ประสานงานกับมูลนิธิโครงการหลวง เพื่อวางแผนการดำเนินงานด้านความร่วมมือวิจัยและพัฒนาทางวิชาการกับต่างประเทศ ดังนี้ งานความร่วมมือทางวิชาการกับต่างประเทศ มีความร่วมมือกับกระทรวงเกษตรและปศุสัตว์ ราชอาณาจักรภูฏาน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ และเทคโนโลยีการผลิตพืชแบบโครงการหลวง ให้กับเกษตรกรภูฏาน ปัจจุบันอยู่ระหว่างการดำเนินงานภายใต้ MOU ระยะที่ 2 โดยโครงการหลวงและ สวพส มีกำหนดการเดินทางเพื่อติดตามผลสำเร็จของการดำเนินงาน และประชุมหารือแนวทางความร่วมมือในระยะต่อไป ระหว่างวันที่ 15-21 ตุลาคม 2567 โดยจะมีพิธีลงนาม MOU ในเดือนธันวาคม 2567 ความร่วมมือด้านวิชาการในการพัฒนาทางเลือกบนพื้นที่สูงกับ UNODC มีแผนการดำเนินงานจัดฝึกอบรมเจ้าหน้าที่และเกษตรกรจากเมียนมาในเรื่องการผลิตกาแฟ การปลูกพืชในโรงเรือน และการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กลุ่มสตรีในพื้นที่อินทนนท์และแม่แฮ วันที่ 25-31 สิงหาคม เจ้าหน้าที่โครงการหลวงและ สวพส เดินทางไปถ่ายทอดองค์ความรู้เรื่องการเพาะปลูกกาแฟให้แก่เจ้าหน้าที่และผู้นำเกษตรกรของ UNODC สปป.ลาว ในช่วงเดือนกันยายน และ UNODC สนับสนุนผู้เชี่ยวชาญกาแฟมาให้คำแนะนำแก่เจ้าหน้าที่มูลนิธิโครงการหลวง ด้านการเผยแพร่ผลสำเร็จของโครงการหลวงในระดับนานาชาติ กำหนดจัดสัมมนานานาชาติในระหว่างวันที่ 2-4 ธันวาคม 2567 ณ อุทยานหลวงราชพฤกษ์ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ ประสบการณ์ในการพัฒนาทางเลือกบนพื้นที่สูงแบบโครงการหลวง และขยายผลความสำเร็จจากการพัฒนา เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสที่ทรงเจริญพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา และในโอกาสครบรอบ 55 ปีของมูลนิธิโครงการหลวง จัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการนานาชาติ ร่วมกับกรมความร่วมมือระหว่างประเทศ ดำเนินการแล้ว 5 หลักสูตร และมีแผนดำเนินการอีก 4 หลักสูตร การเข้าร่วมประชุมด้านการพัฒนาทางเลือกในระดับนานาชาติ ภายใต้การประชุมระหว่างสมัยของการประชุมคณะกรรมาธิการยาเสพติด สมัยที่ 67 ในช่วงเดือนพฤศจิกายน ในรูปแบบการประชุมทางไกล การประชุมกลุ่มผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาทางเลือก กำหนดจัดขึ้นในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน 2567 ณ กรุงเทพมหานคร และมีกำหนดเข้าร่วมประชุมคณะกรรมาธิการยาเสพติด สมัยที่ 68 ณ กรุงเวียนนา ในเดือนมีนาคม 2568 การเข้าร่วมงาน SCAJ World Specialty Coffee 2025 ณ ประเทศญี่ปุ่น กำหนดจัดในช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคม 2568 ด้านการพัฒนาศักยภาพบุคลากร โดยการอบรมและศึกษาดูงาน แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับต่างประเทศ มีกำหนดการทั้งหมด 5 ครั้ง ได้แก่ การศึกษาดูงานด้านเทคโนโลยีนวัตกรรมการเกษตรสมัยใหม่ ณ ประเทศญี่ปุ่น 2 ครั้ง ในปีงบประมาณ 2567 และ 2568 การฝึกอบรมหลักสูตรการผลิตกาแฟอาราบิก้า เชิงอุตสาหกรรมแบบครบวงจร ณ มณฑลยูนาน ร่วมกับ สวก ในเดือนพฤศจิกายน 2567 การศึกษาดูงาน เทคโนโลยีการผลิตและแปรรูปชาผู่เอ๋อ ณ สาธารณรัฐประชาชนจีน ในเดือนมกราคม 2568 การเข้าร่วมโครงการฝึกงานผู้นำเยาวชนเกษตรไทยในประเทศญี่ปุ่นของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ประจำปีงบประมาณ 2568